ทีนี้มาดูเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยเหลือยังชีพนะครับในป่านะครับก็มีอยู่ด้วยกันที่ผมใช้ติดรถก็มีอยู่กัน3อย่างหลักๆนะครับ1นะครับก็คือจะเป็นเจ้าตรงนี้เลยครับเป็นกระป๋องสเปรย์ฉีดพวก เวลาที่รถรั่วนะครับยางรั่วอะไรเนี่ยในป่าในเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าฝันร้ายนะเพื่อนๆแล้วถ้ายิ่งเราเป็นรถแบบออโต้คันใหญ่ๆแบบเนี้ยมันถอดล้อใส่ล้อลำบากมากฉะนั้นซื้อแบบเนี้ยติดพกไว้ราคามันไม่แพงนะรู้สึกว่าตัวเนี้ย มัน100หรือ99 บาทอะแต่มันมีค่าส่งนิดหน่อยนะแต่ถ้าคุ้มถ้าเพื่อนๆนึกสภาพว่าเพื่อนๆไม่ยอมเสีย99 บาทแล้วพกติดรถไว้นะถ้าไปรั่วในป่าจ้างคนมาช่วยลากรถหรือจ้างรถลากเนี่ยผมว่ามันหมดมากกว่านะอันนี้คือสำคัญมากเลยสำหรับรถออโต้นะคือปะไม่ได้นะบางที ชาวบ้านเขาก็ปะธรรมดาเราจะมาซื้อแบบแทงหนอนสุดท้ายคุณก็ต้องพกไอ้ตัว ไอ้ ปั๊มลมอีก ไม่ work อันนี้ work กว่าทั้งลมด้วยแล้วก็เป็นสเปรย์โฟมไปอุดรูรั่วแล้วก็ แค่ให้พอขับออกมาจากป่าได้เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยก็เป็นประโยชน์นะครับเวลาใช้งานเขาก็บอกว่าให้คว่ำลง จุบ เข้าที่รู ยางนะครับแล้วก็เปิดวาล์วด้านล่างตรงนี้ตรงนี้มันล็อกอยู่นะผมเอาไปใช้นี่ซื้อใหม่เลย นะครับควรพกทิ้งไว้นะครับติดรถไว้เป็นประโยชน์นะเพราะว่าถ้ารั่วในป่านี้ฝันร้ายนะนรกแตกเลยนะครับ อันที่สองครับอันนี้ สำหรับ Forza ของผม มันคือคลัตช์นะครับนี่คือก้อนคลัตช์5ก้อนนะครับของ Forza นะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมอลอนไปแล้วครับเพราะว่า Forza ของผมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเวลาที่มัน ขับขึ้นดอยหรืออะไรเนี่ยคลัตช์มันร้อนมันจะชอบลื่นอีดแล้วเราก็กลัวว่ามันจะลื่นจนละลายหมด นะครับแล้วก็ทำให้เราเดินทางต่อไม่ได้แล้วหาอะไรเบิกเนี่ยผมเชื่อว่าอะไรพวกนี้ มันต้องเป็นอะไรสั่งนะสมมติเพื่อนๆไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยถ้าไม่ใช่กรุงเทพหรืออะไรเนี่ยบางทีเขาไม่ได้สต็อกสินค้าคุณต้องรอของเนี่ย ทำยังไงอ่ะก็ใช้วิธีการก็คืออันเก่านี่คือของเดิมติดรถนะเป็นคลัตช์ปกติมันก็จะบางหน่อยฮะเพราะว่ามันเคยใช้ไปแล้วนะครับแต่ว่า เกิดฉุกเฉินเนี่ยก็เอามาพอใช้ได้ไปก่อนนะครับส่วนสายพานเนี่ยผมมีแต่ว่า เพิ่งเปลี่ยนใหม่ซึ่งสายพานไม่ค่อยมีปัญหานะแต่คลัตช์เนี่ย ต้องระวังเลยนะสำหรับรถผมนะก็เลยพกไปด้วยนะครับนี่ตัวที่2นะครับสำหรับสาย Emergency นะครับอันที่3อันนี้ อาจจะดูสิ้นเปลืองสักนิดหนึ่งเนื่องจากเพิ่งรีวิว power bank ตัวนี้ไปใช่ไหมครับ 60,000 แอมป์ซึ่งตัวเนี้ยจะเหมาะกับการใช้รับผิดชอบเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์มือถืออะไรก็ตามนะครับแต่อันนี้คือนะครับ นี่คือ power bank ของอะไรนะยี่ห้อ 7 มาอีและมาไอไมอะไรเนี่ย ซึ่งเป็นแบรนด์ดังของพวกกล้องติดรถยนต์นะครับตัวเนี้ยซึ่งผมเคยใช้กล้องติดรถยนต์ของเขาอ่ะค่อนข้างแบรนด์ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับก็ ลองสนับสนุนเข้ามาดู ซึ่งมันก็คือ power bank นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีค่าความจุอยู่แค่ 10,000 มิลลิแอมเท่านั้นนะครับ แต่บอกเลยว่าตัวนี้แพงนะครับ ตัวนี้1,000 กว่าบาท แต่น้ำหนักอะอะไรหลายๆอย่างนะค่อนข้างดี เนื้องานดีมาก เดี๋ยวผมจะมีภาพ insert ของสินค้าที่ผมใช้นะ ที่สำคัญตัวนี้ครับมันมีเนี่ยครับผม DC cable ตรงนี้ DC cable ตัวนี้ก็คือสามารถใช้ร่วมกับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ นี่ไงนะครับ มันสามารถ jump charge ได้นะครับ นี่ ก็เวลาใช้งานก็คือจะมีตัวนี้ มันจะมี boost ตรงนี้ ปุ่มด้านข้างนะครับ เวลาใช้งานก็แกะนี่ออกมาปุ๊บ ก็จุบเข้าไป แบบนี้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้ นะครับ โหหน้าตาดูอลังการเหมือนกันนะ ก็คือเอาไว้สำหรับ jump start นะครับ ซึ่งเหมาะกับรถ automatic แบบพวกเรา เพราะว่า Forza เองเนี่ยไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็ เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดปัญหาของการสตาร์ทไม่ติดเข็นสตาร์ทก็ไม่ได้ สตาร์ทเท้าก็ไม่มีทำไงอ่ะก็ตายอยู่ในป่านะครับ ฉะนั้นการมีพวกนี้ แพงนะครับ มันพันเกือบ 2,000นะตัวนี้แพงอยู่นะครับ ของยี่ห้อนี้แต่ทนนะครับ ชิ้นงานดีมาก เนื้อสัมผัสงานดีมาก น้ำหนัก10,000แอมป์แท้ๆแน่นอน เพราะว่ามันต้องมีแรงบิด มอเตอร์ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสายชาร์จอีก 2 เส้น เป็น Type C กับเป็น Type A ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับสายฉุกเฉิน นี่คือเป็น power bank ฉุกเฉินแล้วกัน นี่คือใช้ power bank ใช้ทุกวัน เอาไว้เวลาแบบทั่วไปนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะดูอีลุงตุงนางพอสมควร เพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆ การเดินทาง ถ้าเรายังวัยรุ่นอยู่ ตอนที่ผมเป็นอายุน้อยๆนะ ผมก็รู้สึกว่าของพวกนี้ผมไม่เตรียมหรอก มันเกะกะอีลุงตุงนางมากเลยนะ เพราะว่าร่างกายเรายังไหว ความท้าทายความตื่นเต้นมันสนุก แต่พอเราอายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันเริ่มต้องจำเป็นต้องมีแล้ว เพราะถ้าสมมติ รถมันพังอ่ะ คุณต้องเข็นรถคันนี้หรือหาความช่วยเหลือเนี่ย อายุเริ่มเยอะนะผมว่า <laughs> มันก็จะไม่ไหวนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้พวกนี้มีไว้บ้างนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินเวลาที่เรา แบบต้องการที่จะมี อุปกรณ์ที่แบบ support เราเวลาเราเดินทางเนี่ยสำคัญมากๆ โอเค คลิปนี้ก็แพร่มยาวเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะออกทริปในสัปดาห์หน้าเนาะแล้วก็หยุดยาวกันช่วงปีใหม่ก็เดินทางปลอดภัยครับ ของพวกนี้ก็อย่าลืมพกไว้มีก็ไม่ต้องซื้อหมดเหมือนผม ซื้อเอาเท่าที่เราใช้นะครับหรือว่าถ้าเห็นว่ามันโอเคเหมาะกับเราก็ลอง F ตามจะดูแบบไหนหรือว่าไปปรับอะไรก็ลองดูสนใจสินค้าพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยผมทำลิงก์ของช่องเกาะหมวกเที่ยวไว้อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มา โฆษณาขายนะแต่ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆสนับสนุนช่องนะเพื่อนๆไม่ต้องโอนตังค์มาให้ผมซื้อของผ่าน Shopee เนี่ยมันจะได้ค่าผมเหมือนค่าผมได้ค่าคอมแต่เพื่อนๆก็ได้จ่ายราคาในสินค้าที่ผมก็คัดมาแล้วว่ามันถูกที่สุดในเว็บฉะนั้นไม่ได้เสียอะไรเลยก็เหมือนเป็นน้ำใจให้ผมแล้วกันใคร F ของผ่านช่องผมก็ขอขอบคุณนะครับผมก็จะได้เป็นรายได้ค่าคอมชิ้นหนึ่งบาทหนึ่งอะ บาท50 ตังค์อะไรเงี้ย <laughs> ถือว่าช่วยทำบุญแล้วกันนะครับโอเคก็ทำให้ ปีนี้ก็จะตั้งใจทำคลิปที่ดีมากขึ้นอุปกรณ์เยอะขนาดนี้เดี๋ยวเดินทางจะมีต่างประเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ลองติดตามกันไปนะครับกับเจ้าน้องนกฮูกแล้วก็มีน้องประวานนะครับใครยังคิดถึงน้องเวฟประวานก็เดี๋ยวใช้เวฟประวานเที่ยวด้วยแล้วก็น้องนกฮูก Forza 350 ก็ยังคงเดินทางกับผมอยู่ ถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะแล้วก็ใครถูกใจก็ F ของก็ตามนี้เลยตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้โอเคพบกันคลิปต่อไปคิดว่าถ้าชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับโอเคครับบ๊ายบาย
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know yourself? How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?